เดี๋ยวเดี๋ยวผม
อ่าที่พี่เนาะ
ครับผม เดี๋ยวสแกนข้างบนได้ไหมหรือว่าสแกน
ไม่นั่งก็ยืน ขวดน้ำวางข้างล่างก็ได้เดี๋ยวลูก วาง
มาครับมาชมคู่ที่ หกครับ เป็นคู่ที่หกครับ เป็นนัดแรกของโปรคิกครับแต่เป็นนัดที่สองของเฟิร์สเทเลคอม เฟิร์สเทเลคอมนัดแรกนี่เอาชนะเมืองย่ามาได้นะฮะ
ให้บอกให้มา
ฉะนั้นนี่ พูดง่ายๆก็คือเฟิร์สเทเลคอมนี่ขอแค่ไม่แพ้นี่เข้ารอบครับพูดง่ายๆเลยฮะ ขอแค่ไม่แพ้นี่เข้ารอบครับเฟิร์สเทเลคอมครับ จะการันตีการเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหากไม่แพ้นะฮะ แต่ถ้าหากแพ้ก็ต้องเป็นลุ้นกับ
วางข้างล่างนะ
คู่ของโปรคิกกับเมืองย่าเอนะฮะ
นั่งก็ได้นะนั่งแต่นะ
ฉะนั้นนี่ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ
เงินนี่มาอะไรเนี่ย
บอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน
มีลูกไม่เห็นลงเลย ไปเที่ยวได้ตังค์มาเท่าไหร่
<laughs>
พอไหม วันนี้
รอลูกรอรอสักครู่ เกมเริ่มครับ
ชื่ออะไรพี่กฤษดาครับผม
เกมเริ่มแล้วครับตอนนี้ ระวังครับระวัง ระวังครับระวัง โอ้โห มายังไงครับเนี่ยครับ เอาแล้วสิครับแบบนี้ครับ โอ้โห โอ้ ยังไม่ตั้งหลักเลยครับเฟิร์สเทเลคอมโดนโปรคิกอะคาเดมี่ยิงไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ครับ เอาแล้วสิครับ เออเฟิร์สเทเลคอมครับโดนไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โหครับตอนนี้ ทีมแก่งจากแก้งสนามนางกับทีมแก่งจากในเมืองแล้วฮะ โปรคิก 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 เฟิร์สเทเลคอม โอ้ตอนนี้ครับ บรรยากาศมาแล้วครับเย็นๆเฟิร์สเทเลคอม โปรคิก เฟิร์สเทเลคอม เฟิร์สเทเลคอม
ทีเดียวทีเดียวแรงนี่
โปคิก โปคิก
ไอ้เติ้ล
โปคิกมา โปคิกได้ เฟิร์ส กรรมการให้เป็นบอลของเฟิร์สเทเลคอมครับจังหวะนี้ครับ
เติ้ลเติ้ลมั่นใจหน่อยเติ้ล
<laughs> อ่า บรรยากาศแบบนี้นะฮะที่สวนเทียนคูณเรานะฮะ มีจำหน่ายเครื่องดื่มอาหารครบเลยนะฮะ สัตว์ป่านานาชนิดนี้มีครบนะฮะ กับบรรยากาศแบบนี้กับกองเชียร์นะฮะเชิญได้เลยนะฮะ
กินไหมไส้สัตว์เนี่ย
ที่ซุ้มอาหารของ สวนเทียนคูณเราครับมีครบครับเครื่องดื่มครับ สัตว์ป่าหลากหลายชนิดครับมีครบครับ สามารถไปเลือกสรรเลือกชมได้เลยนะฮะ บรรยากาศแบบนี้นี่โอ้โหสนุกแน่นอนครับ วันนี้เป็น ยู สิบ นะฮะพรุ่งนี้นี่จะเป็น ยู สิบแปด นะครับสำหรับ FK Sport X สวนเทียนคูณนะครับ ยังคงถ่ายทอดสดตลอดทั้งวันครับที่เพจ FK Sport หรือเพจเทียนคูณก็ได้ครับสวนเทียนคูณได้ครับรวมไปถึงแฟนคลับ FootballAcademy2 ครับ เข้าไปติดตามได้ครับการถ่ายทอดสดตลอดทั้งวันครับ ชมช่องทาง YouTube ด้วย โปคิก โปคิกโอ้โหจังหวะนี้แล้วผู้รักษาประตูเตะทิ้งไปก่อนเลยครับสำหรับผู้เล่นของเฟิร์สเทเลคอมครับ ทีมแก่งจากแก้งสนามนางครับ เป็นบอลทุ่มของโปคิกอะคาเดมี่ โปคิกทุ่ม
กล้าเข้าไปไหนหน่อยดิ
โปคิก
กล้าแฝงไหนหน่อย
โปคิก มาต่อ จิ้ม จังหวะนี้ครับ ยังเป็นบอลทุ่มของโปคิกอะคาเดมี่ฮะ ทุ่มยังไงอาเข้ามา แล้วยิงโอ้โห โอ้โหมุมนิดเดียวครับยิงได้เฉยแล้วลูกนี้ฮะ สองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหครับสองศูนย์ครับตอนนี้ครับกลายเป็นโปคิกอะคาเดมี่ครับมาดูเลยครับ มาต่อได้ คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ ดี เอ็น เอ ครับพบกับสวัสดิ์แคทครับ
ไป
ดี เอ็น เอ ครับพบกับสวัสดิ์แคทครับในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมของท่านเลยนะครับ ดี เอ็น เอ กับสวัสดิ์แคทครับในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ เฟิร์สเทเลคอม
หัวขึ้นหัว
เฟิร์สเทเลคอม เฟิร์สขึ้นมาสามครับเฟิร์สเทเลคอมยิงแล้ววะนี่โอ้ย ถือว่าได้ลุ้นแล้วลูกนี้ฮะ โอ้โหครับ ถือว่าตั้งเกมตัวเองเริ่มได้แล้วครับสำหรับเฟิร์สเทเลคอมครับแหม เจอเกมเร็วเจอเกมหนักนี่ยังตั้งหลักไม่ได้ครับช่วงต้นเราโดนไปสองลูกครับ ตอนนี้นี่เหมือนจะตั้งเกมตัวเองได้แล้วครับเฟิร์ส เฟิร์สเทเลคอม โปคิก โปคิก แม่ บอล ออกหลังไปครับ กลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของ เฟิร์สเทเลคอม บอลออกข้างกันจังหวะนี้ครับแม่เตะบอลออกไปไม่ดีเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ผู้รักษาประตูของเฟิร์สเทเลคอมครับ เมื่อเช้านี้เฟิร์สเทเลคอมนี่เอาชนะ เมืองย่าเอมาได้นะฮะสองศูนย์นะในนัดแรก แหมนัดนี้โดนไปสองแล้วครับ โอ้ถ้าเป็นแบบถ้าสกอร์เป็นแบบนี้นี่ยังไม่มีทีมไหนเข้ารอบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ต้องรอนัดสุดท้ายกับเมืองย่าเอครับสำหรับโปคิกครับ
ไม่ยืนบังบอลอ่ะยืนบังบอลดิ
โปคิก โปคิกยิงไกลโอ้โหต้องสกัดครับ แล้วยังไงโปคิกโปคิก เฟิร์ส เฟิร์สเทเลคอม แม่ กรรมการให้เป็นบอลของเฟิร์สเทเลคอมครับทุ่มเร็วเฟิร์สเทเลคอม ขึ้นหลังกลับไปเฟิร์สยกข้ามมาแล้วมีตัวเติมครับโปคิกสกัดมาดีตลอดระวังลูกระวัง ระวังครับระวังระวังก็ระวัง นี่ครับเฟิร์สเฟิร์สแต่ได้เฟิร์สแม่ไม่หลุดครับจังหวะนี้ครับ แล้ว กรรมการให้เป็นบอลของเฟิร์สเทเลคอม
พอเติ้ลพอ
ทุ่ม เฟิร์สโปคิก โปคิกโปคิกจิ้มจังหวะนี้แล้ว กรรมการให้เป็นบอลของเฟิร์สเทเลคอมครับ กรรมการให้เป็นบอลของเฟิร์สเทเลคอม
พบ พบเดินขึ้นไปอีกนะเห็นไหมเนี่ยเขาเห็นลูก
เป็นบอลของเฟิร์สครับ
ไอ้แฟนดูตัวนี้แหละไอ้ไอ้เติ้ลเดินขึ้นไปอีกเดินขึ้นไปอีก เออ
โดนไหม ไม่ได้ครับโอ้ ยังไม่ได้ครับ
เป็นไทเกอร์ลองดู
เออ
เวลาเคนไปอ่ะหนูวิ่งขึ้นไปหน้าเลยไม่ต้องรอบอล
ข้ามคาน
กลายเป็นบอลจากหน้าประตูของเฟิร์สเทเลคอม
มาแปดมาแปด ย่อลงย่อลง
อย่าพวด
ไม่เปล่าเออดี
จิ้มจังหวะนี้ครับกลายเป็นบอลของเฟิร์สเทเลคอม
เองอ่านจังหวะเขาทะลุเขาหลุด
ทุ่ม
ไปเล่น
โปคิกโปคิกได้เฟิร์ส เฟิร์สดักไว้ได้
พวดดิ
บอสมาไล่
เฟิร์สเตะขึ้นมาครับเก็บได้เฟิร์สมีตัวเอ้าถลำนิดนึงครับยังได้อยู่
ช้าจะเอาแผนเล่นก่อน เขียนไปเขียน
อ้าวไปเข้าทางโปคิก
ยิง
โป คิกเฟิร์สแม่ออกมาตะคุบไปได้ครับ
ออกออก
เปิดบอลยาวยาวมาเก็บไม่ได้
ไม่บางทีไม่ บอกลูก
มาได้
ตวัดเลยตวัดทีเดียวแรงๆ
หักมา
เองจะส่งเข้ากลางทำไมใครบอกให้ส่งเข้ากลาง
เก็บไม่ได้ครับ จังหวะนี้
ไปทางนี้ดิ ไปเลย เตะไปทางนี้
มาก่อน
ไปเองนั่นแหละไป
ดักไว้ได้จิ้ม
ย่อลงหน่อยเอง
แทงมาได้ จิ้ม แทงมาแทงมาแล้ว แม่ หักไปครับ
ไปเลยออฟ
ยังได้อยู่ เก็บไว้ได้
กล้าเรียกกล้ากล้า
จิ้มมา หักออกไปกับขวาครับ จิ้ม แม่ไปเข้ามือเขาเลยวันนี้
ตะไคร้แคบขา
เปิดบอลยาวยาวมาเอาข้ามศีรษะครับเอาเฟิร์สเฟิร์ส
เฮ้ยเอ็งดูจังหวะดิ ตัดไปดิ
เฟิร์สโอ้
เฮ้ยเติ้ล
เอ
เสียแล้วสปีดไปเอาไม่ใช่จ้อง
โอ้โห มีโอกาสแล้วเมื่อกี้นี้ครับแม่
เลี้ยงได้ไปอ่ะ
โอ้โหไม่แน่แล้วจะได้ลูกเมื่อกี้มาในเกมจะสนุกขึ้นเลยนะฮะ
ไอ้พวน
บีบเข้าไปแฝดบีบ
กรรมการเป็นบอลของเฟิร์สเทเลคอม
เร็วเร็วเร็ว
เฟิร์สเทเลคอมตอนนี้นี่เกมบุกเข้ามาเลยถือว่าดีแล้วตอนนี้ฮะ ต้องบอกว่าหลังจากเสียสองประตูไปนี่เกมกลับมาครับเฟิร์สเทเลคอมครับ โดนกดเร็วโดนบุกเร็วตั้งหลักยังไม่ได้ครับเสียสองประตูแต่ตอนนี้นี่มาแล้วครับเฟิร์ส
ไปกันไป
เฟิร์สเฟิร์สมาแล้วครับตอนนี้โปคิก
ไปเลยไปเลย
โปคิก โปคิก โปคิกกิ้งมาไป โปคิกไหลออกไปตะกาบซ้ายเข้าขวาแล้วเข้าขวาแล้วยิงติดบล็อกบล็อกอยู่ตรงไหนเคลียร์
เข้าคนหนึ่งเข้าคนหนึ่ง
เฟิร์ส เฟิร์สไปได้ครับโปคิก โปคิก เฟิร์ส โปคิกเฟิร์ส เฟิร์สเทเลคอมเฟิร์สเทเลคอมไปแล้วไปแล้วแล้วจังหวะนี้มีตัวเติมจิ้ม ไหลเข้ามากันได้เปิดประตูไม่ได้ครับแม่แถวสองแถวสองเฟิร์สถึงก่อนแล้วบอลออกข้างครับ กรรมการได้เป็นบอลทุ่มของโปคิกอะคาเดมี่ บอลทุ่มของโปคิกครับ กรรมการยังเป็นบอลทุ่มของโปคิก โปคิกทุ่มเข้ามา มองเทมไปเอาเอาวืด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 แม่เกือบไปแล้วครับ
กล้า เข้าไปข้างในนิดนึงลูก
เฮ้ยสองคนเนี่ยเข้าคนหนึ่งไม่ใช่ถอยมาหมดไอ้เติ้ลถอยตามเขา ไอ้ไอ้เกมขยับเข้าไปทางนู้นเขาเตะไม่ไกลหรอก นั่นเห็นไหมนั่นน่ะ
ยกมาแล้วแม่ไม่ได้ครับ ใช้มาเก็บไว้ได้ ยกมาจังหวะนี้ทันไม่ทัน หักมาได้ครับแม่ เดินไปเอาแล้ว เอาแล้วสิครับโอ้ ไล่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับหนึ่งสองครับเอาแล้วสิครับ เอาแล้วสิครับ
นายดู
เอาแล้ว
ทางอ่ะ อย่ามื อย่ามือ
เอาแล้วครับแบบนี้นี่มีความหวังแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับเฟิร์สเทเลคอมครับ
ไปดิ
ไม่แน่นะครับแบบนี้ครับ
จี้เข้าไปจี้เข้าข้างใน ดีมาก
แล้วก็มาเฟิร์ส เฟิร์สเทเลคอมเอาแล้วครับเฟิร์สเทเลคอมเฟิร์สเทเลคอมเฟิร์สเทเลคอม เฟิร์สได้โบคิก โบคิกเฟิร์สเฟิร์สมาเฟิร์สมาแล้วประตูเข้ามือเอวนี่ไม่ได้ครับ
ไป ไปไปดันขึ้นไป
เปิดยาวยาวมาโปคิกบอลลงสวย บอลได้เฟิร์สเฟิร์สปั๊ม โปคิก โปคิกได้ โปคิกโปคิกเข้าขวา ล็อกแล้วโดนจิ้มยังได้ไหลออกไปโล่งโล่งยิงเซฟได้ยิงเซฟได้โอ้โห ยังได้ครับเตะทิ้งไปก่อนครับโอ้โหเอาแล้วสิครับรอดพ้นครับแม่ต้องบอกว่ารอดพ้นครับสำหรับเฟิร์สเทเลคอม แต่ไม่แน่ไม่นอนแล้วแบบนี้ครับเฟิร์สเทเลคอมสู้แล้วไม่ยอมฮะ ยิมโบคิกเฟิร์ส เฟิร์สเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเฟิร์สตักเข้ามาไม่ มันลึกไปหน่อยครับ มันลึกไปหน่อยจังหวะนี้ เฟิร์สเอ้าโบคิกเก็บได้
ยิง
ยิง
ดีมาก
เรียบร้อยครับโอ้โห
เออผมก็ซ้อมอยู่
สามประตูต่อหนึ่งครับ แล้ว โอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เป็นโปคิกอะคาเดมี่ครับยิงออกนำเฟิร์สเทเลคอมอยู่สามประตูต่อหนึ่งครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อครึ่งเวลาหลังครับคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ ดี เอ็น เอ ครับพบกับสวัสดิ์แคทครับคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ ดี เอ็น เอ ครับพบกับสวัสดิ์แคทครับ
เกมรับปุ๊บเองบีบเข้ามาตรงกลางโค้ชบอกเมื่อวานแล้ว แล้วเวลาเขาเตะยืนอย่างนี้เข้าใจไหม
อย่าพูดอย่าพูด
โอ้โห ลูกเมื่อกี้นี่ได้ลุ้นเลยครับต้องบอกว่าคุบตามเส้นแล้วแม่เมื่อกี้นี้เอาแล้วครับ ประมาทไม่ได้ครับ แต่ตามสองลูกทุกอย่างเป็นไปได้ครับ ตามสองลูกครับ
ท่วมท่วมมาท่วม
นี่แหละใกล้ๆเนี่ย แอบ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 
คู่ต่อไปนี่จะเป็น ดี เอ็น เอ กับสวัสดแคทครับแย่งกันเป็นที่หนึ่งในสายครับ ดี เอ็น เอ กับสวัสดแคทแล้วลูกนี้โอ้โหเซฟได้ยิงได้เซฟได้แล้วเซฟได้ เซฟได้โอ้โห
ถอยมาถอยมา
โอ้โห โอ้สี่ดาบห้าดาบครับ สี่ดาบห้าดาบเมื่อกี้นี้ครับสำหรับโปรคิกยิงไม่ได้ แต่จังหวะนี้กรรมการได้เป็นบอลของเฟิร์ส
โป๊พอโป๊พอ
โอ้โหดีต้องกระตุ้นกันใหญ่ครับตอนนี้ฮะ
พอ แฟนลงไปช่วยเขาอีกดิแฟน
แฟนลงมาช่วยหน่อยแฟน
มองเช็ดมา โปรคิก โปรคิกโปรคิกไหลออกไป โปรคิกได้
สายวางสายว่าง
โปรคิก
แรงหน่อย
เข้าหาบอล
โปรคิกหลอกสวยครับ
นี่เลยจิ้มยาวๆให้ก่อนปากก่อนดี
ยังได้ ไหลไปด้านใน
เนี่ย
ขึ้นมาได้
นู่นนู่น
โปรคิก
ดี
ไหลไปตะกับซ้ายยกเข้ามาด้านในแถวสอง
เอาดิเคน
แถวสองเก็บได้ไหมยิงไกล
เอาถอยถอย
เบาไปหน่อยครับจังหวะนี้ครับเบาไปนิดนึงเบาไปนิดนึงแล้ว
เข้าไป
แล้วจังหวะนี้ได้เอาเลยครับ
นี่
บอลแม่ไม่ตกครับ
เห็นของบอลให้ได้ก่อนไม่ต้องรีบออกบอลนี่ใจเย็นๆ
โปคิก โปคิก
ไปไปโหดไง
โปคิก
ถอยขยับดี
อ้าวเบาไปหน่อยตรงนี้ครับ
ตั้งแต่ตอนแรก
ตีไปยังเฟิร์สแล้วก็
เอาเราให้ให้ช้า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 
ช้าช้าใจเย็น
ปล่อย
กรรมการให้เป็นบอลของโปคิกครับ โปคิก
ออฟออฟขยับเข้ามาออฟเข้ามาข้างในเนี่ย
โปคิกทุ่มมงเช็ดออกมาครับ
ไอ้เกมพอไอ้พอ
กรรมการให้เป็นบอลของ
ออกไปงูดิ
ทุ่ม
ไปเลยยิงไปเอาเลย
มองได้
ออกไปรับไป
ให้โอ้
แล้วมา
อย่าเลี้ยงไปส่ง
เฮ้ยแยกกันดิสองคนเนี่ย
ได้
ระวัง
ขึ้นหลังเข้ามา
ทำอะไรอ่ะไม่เดินไปช่วย
ให้เร็วๆนี่
เก็บได้
เร็วเลย มาแปะวาง
บีบเข้าไป
กลายเป็น บอลของ เฟิร์สเทเลคอมครับ เฟิร์สเทเลคอมโปคิกโปคิกเอาลื่นนิดนึงครับจังหวะนี้ เฟิร์สเทเลคอม เอาหลุดครับเอาแล้วนี่ยังมีตัวซ้อนครับ
เอา
เฟิร์สได้
มา
เฟิร์ส
เกณฑ์
เฟิร์ส
หนึ่งปุ๊บ
เฟิร์สเอาแล้วไปได้
เฮ้ยไปได้เด้
โปคิก แทงมาเอาโล่งเลยครับแบบนี้
ออฟ
โล่งเลยครับโล่งเลยครับแบบนี้จะเหลือโอ้โห ต้องบอกว่าเหลือจะเชื่อครับเออ โอ้โหเอาเลยครับเฟิร์ส
ปุ๊บช้าช้าช้า
เฟิร์ส
ไป
เฟิร์สเฟิร์ส เฟิร์สเฟิร์สโอ้ยชนเสา ชนเสา
ไปไป
โปคิก โปคิก โปคิก
ไปแปดแปด
โปคิกเฟิร์สโปคิก
บอลดู
โปคิก
เอาเขียน
โปคิกโอ้โหไม่ได้ครับเอาแล้วเฟิร์ส
แปดไล่มาเขียนเขียนตบตับตามลงไป
เฟิร์ส เฟิร์สได้
เขียนยืนยืนไว้
ขึ้นแล้วกันไป
เออไม่เป็นไร
ยกมาจังหวะนี้ติดผู้เล่นของโปคิก
ดีมาก
เฟิร์สโปคิก
เออ
ออฟเล่นสิออฟเล่น
เฟิร์ส เฟิร์สเฟิร์สไหลออกมาเฟิร์สเทเลคอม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 เบียดแม่จังหวะนี้กรรมการเป็นบอลของเฟิร์สเทเลคอมครับแม่สู้แล้วตอนนี้ฮะ
ไปเขียนตรงไปเขียนตรงลงไป ยูโรยูมา
ตามสองลูกก็ทุกอย่างเป็นไปได้ครับเวลามันยังเหลือเยอะครับ เวลายังเหลือเยอะ
เอาไอ้บอลมาเล่นก่อน
ทุ่ม
ซ้าย
ขึ้นมาแถวสองเฟิร์สดันเข้าไปแล้วเอายิงเอา
ทำไมไม่เล่นบอล
สองสามครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
บอลเล่นซ้าย
เฮ้ย ประตูน่ะสองลูกแล้วนะประตู
เฮ้ย เบิร์
นะ
ทำไมอ่ะ
สองลูกแล้ว
เอาแล้วครับตอนนี้ครับเอาแล้วครับ
มันง่ายไปลูกมันง่ายไป
เอาแล้วสิครับตอนนี้ครับสามสองครับ ไล่ขึ้นมาแบบนี้เอาแล้วครับหายใจลดต้นคอแล้วต้องว่าอย่างนั้นนะครับ
พาไปดิ
มาได้ ถือได้ เข้าไป คืนออกไปครับ
โป๊บีบเข้าไปดิโป๊
ขึ้นไปได้ พิงไว้ เฟิร์สโปคิก โปคิก โปคิกยังเป็นบอลของโปคิกโปคิกเลยบ้า
ไปตั้น
โปคิกมา
แรงหน่อย
โปคิกมาเฟิร์ส
ทิ้งไปไป
เฟิร์สเทเลคอม เฟิร์สเทเลคอม เฟิร์สเทเลคอม
เขียนเอาที่เขียน
เฟิร์สเทเลคอม
ให้
ตัดไปได้โอ้โห เอาเลยสิครับแบบนี้ฮะ
เขียนยืนตำแหน่งให้ได้เออยืนคุมไว้ไปดูดิ ยูโร
ทุ่ม
ยูโร
ทำได้ เฟิร์สเอาแล้วครับเฟิร์สเทเลคอมเฟิร์สเทเลคอมเฟิร์สเทเลคอมเอาเร็วกว่าเร็วกว่าเร็วกว่า
เต้นเต้น เต้นอ่ะ
เร็วไปเอา เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว สามสอง
มามามา
โอ้โห เป็นไปได้ครับ โอ้ยนำสองศูนย์ครับ ไล่ขึ้นมาหนึ่งสองครับโดนนำไปสามหนึ่งครับเริ่มต้นครึ่งหลังมาตีเสมอสามสามครับ เอาละทีครับเอาละทีครับโอ้ทีมงานจากแก้งสนามนางของแท้
ซ้ายเล่นซ้ายลง
ต้องบอกว่าทีมงานจากแก้งสนามนางของแท้
เอาสกายปล่อยออกก็ได้เอาทุ่มมาเถอะ นายเห็นไหมนายเพื่อนเสียกำลังใจหมดเลยเพราะนายอ่ะ
เอาใหม่เร็วๆ
พร้อมลูกสาม
บอลทุ่มของโปคิกครับ
ยูโรพร้อมดิยูโร
ทุ่มโปคิก โปคิกโปคิก
ต่อต่อต่อ
ถอยมาเอ็นเอ็นโป๊ะโป๊ะไปดิโป๊ะ
เป็นบอลของเฟิร์สครับ กรรมการให้เป็นบอลของเฟิร์สเอ้าหลุดครับเฟิร์ส
ไปจับบอลยังไง
เฟิร์สเทเลคอมโปคิก โปคิก
เอาเปล่า
ฟาวกรรมการเป่าฟาวไว้วันนี้ครับ
เอาโป๊ะไปโป๊ะ เดี๋ยว มาดิเฮ้ยโป๊ะโป๊ะเนี่ย
เล่นเลยครับ
วงบอลมันแรงๆหน่อย
โปคิก โปคิก
ไปเร็วๆ
โปคิกแล้วโอ้ไม่ได้เลยวันนี้ครับ
อะไรบอลอะไร บีบเข้าไปโป๊ะ
กรรมการให้ เป็นบอลมาเอาเข้าทางโปคิกโดนไม่โดน
เอายิงเนี่ย มันยิงไม่ได้ก็ล็อกหลบ
โปคิก
เอาสกาย
ฟึดแม่แย่กันสวัสดีครับ ไปเข้าทางโปคิกโปคิกแทงมา โปคิก
พาขึ้นไปดิเคน
โปคิก โปคิกโป คิกโอ้โห
นายทำอะไรสกาย
ไม่ได้สวัสดีครับ เออ
มันไม่ได้เลยสภาพอ่ะ
ต่อครับไหลต่อ โอ้โหอยู่ครับตอนนี้ได้ที่บอลกรรมการบอกเล่นที่บอลครับ
เคน เหลือคนเดียวด้วยมึง
โปคิก
โอ้บังเอาบอลลงบัง
ได้ ทิ้งไว้ ทิ้งไว้แล้ว กรรมการได้เป็นบอลของโปคิก
ไทเกอร์ไทเกอร์ไปเร็วไปเล่นปีกขวาลูกเร็ว น้ำแข็งน้ำแข็ง ยัดยัดเข้าไปในขา นั่งในลูกนั่งนั่งนั่ง
เป็นเตะมุมของโปคิกครับเปิดขึ้นมา โปคิกเข้าขวาแล้วเฟิร์ส โปคิก เอาละทีครับหักมา โปคิก ไหลออกไปเฟิร์สเฟิร์สได้โปคิก แล้วก็เป็นบอลของโปคิกครับ ทุ่ม เก็บได้
ไอ้พอหน่อยดิ
หักเข้ามา
นั่นเห็นไหม
โอ้
บอลมัน
ยังไม่ได้ครับ
เลย
เออเกือบไปแล้วครับจังหวะนี้ครับสำหรับเฟิร์สเทเลคอม
นายบีเข้าไปเสียกาย
ลงโทษไม่ได้ครับสำหรับโปคิกอย่างไร
เฮ้ย นายพร้อมหน่อย
บอลยังไม่นิ่งครับบอลยังไม่นิ่ง
มามาตัดเก็บด้วยช็อต
มามาออกมา มาลงไปเล่นซ้าย เล่นบอลอะไรมัวแต่ก้มหน้าดูอะไร
ไปเฟิร์ส
ยกมาครับ
เล่นแบท
ได้
เฮ้ยปุ๊บนายมาเร็วๆสิ
กลายเป็นบอลของเฟิร์สเทเลคอม
เขาได้บอลทำยังไง
ทุ่มเอาละได้ครับเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สโอ้โหโปคิกต้องเตะทิ้งมาครับตอนนี้
พร้อมเลย
เฟิร์สเทเลคอม
ไอ้แชะช่วยช้ามากเลย
ทุ่ม โปคิก
เปลี่ยนท่วมลูกยกเท้า
ยกเท้าครับทุ่มผิดครับ
มามามาโอ๊บเร็ว
ทุ่มผิดครับทุ่มผิด
ๆน่าเบื่อ
กลายเป็นบอลทุ่มของโปคิก
ยูโรพร้อมไอ้แฟด drop ลงไปที
โปคิก
จับบอลก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบเขาไม่ได้แย่งเออพลิกไปแล้วเร็วเคน
โปคิก ไหลออกไปทางกาบขวาครับ
เติ้ลช่วยหน่อยเติ้ล
ไปได้ ดักมาโปคิกโปคิก โปคิกได้ เฟิร์ส เฟิร์สเตะทิ้งขึ้นมาครับโปคิก
ให้มา
ทำมาได้
เนี่ย
หักออกไปทางกาบซ้าย
เลี้ยงไปซ้ายดีมาก
หักมา
จิ้ม
ยิงอ้าววืดครับจังหวะนี้
โอ้มาถึงถึงระวังรถ
เอาแล้วครับตอนนี้เร็วเร็วกว่าครับเร็วกว่า
บีบมาเต้นบีบเข้ามา
เร็วกว่า เร็วกว่าโอ้โหแล้ว เร็วกว่าเร็วกว่าโอ้โห ยังไม่ออกครับยังไม่ออก
เล่นเล่นเคนเคน
ยังไม่ออกเอ้าเปิดไปแบบนั้น
เอา
ยังไง
ยูโรดอกลงไปช่วยเขาที
ทันไหม ยังทันอยู่ครับ โปคิก
ยูโร
โปคิกไหลออกมาโต้กลับแล้วตอนนี้
ไปเลยบีบไปเลยแหม
โต้กลับโดนสไลด์ไว้ครับ
ฮะ
ยังเป็นบอลของโปคิกโปคิกเอาเข้าทางเฟิร์สเฟิร์สเทเลคอมเอาแล้วครับเดียวต่อเดียวแบบนี้เอาแกยากครับเอาแกยากครับคนนี้เอาแกยากแล้ว ยิงไม่ยิงไม่ยิงยังไม่ยิงโอ้แล้ว